โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช. ขอต้อนรับท่านคณะศึกษานิเทศก์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ในการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ และสำหรับในวันนี้ โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช. ขอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ดังต่อไปนี้ค่ะ ค่ะ เริ่มที่ในด้านของ 3R ค่ะ การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ 8 กลุ่มสาระค่ะ ในด้านของการอ่านออกเขียนได้ จะเป็นการจัดกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และในด้านคิดเลขเป็น ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ค่ะ และในปีการศึกษา 2564 นี้ ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงทำให้ทางโรงเรียนได้ปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เป็นไปในรูปแบบของ On Demand เพื่อฝึกทักษะทางด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นให้กับนักเรียนค่ะ ต่อมาในด้านของ 8C เริ่มที่ C แรกค่ะ Critical Thinking and Problem Solving ทักษะด้านการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และทักษะในการแก้ปัญหา ในทุกๆปีจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะในการแก้ปัญหา แต่ในปีนี้ทางโรงเรียนได้ปรับให้ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนที่ฝึกทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆ อย่างเช่นในภาพจะเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ที่ฝึกให้นักเรียนได้คิดในเรื่องของการกระทำให้เกิดแรงชนิดต่างๆ นั่นเองค่ะ C ตัวที่ 2 Creativity and Innovation ทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทางโรงเรียนได้มีการฝึกทักษะด้านการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หรือว่า IS นั่นเองค่ะ และเช่นเดิมในปีนี้ก็ได้ปรับรูปแบบให้นักเรียนได้มีการค้นคว้าและสร้างสรรค์นวัตกรรมจากการทำงานเป็นกลุ่มกลายเป็นงานเดี่ยว โดยให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าเรื่องที่สนใจ วิเคราะห์ และสรุปออกมาในรูปแบบของชิ้นงานค่ะ C ตัวต่อไป Cross Cultural Understanding ทักษะด้านความเข้าใจ ความต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์ ในทุกๆปี โรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ และค่ายภาษาจีน เพื่อฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมของต่างประเทศ รวมถึงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชา English Conversation และ Chinese Conversation และสำหรับในปีนี้ได้ปรับในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชา English Conversation และ Chinese Conversation ให้อยู่ในรูปแบบของ On Demand โดยฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆของต่างชาติ ผ่านคลิปวิดีโอนั่นเองค่ะ และ C ตัวต่อไป Collaboration, Teamwork and Leadership ทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ในทุกๆปี โรงเรียนได้มีการฝึกทักษะด้านความร่วมมือการทำงานเป็นทีม และภาวะผู้นำ ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน และกิจกรรมการจัดการเรียนรู้การเรียนการสอน IS และเช่นเคยสำหรับในปีนี้ ได้ปรับกิจกรรมการทำงานเป็นทีม โดยการใช้กิจกรรมกลุ่มกลายเป็นงานเดี่ยว และในส่วนของกิจกรรมสภานักเรียนนั้น ทางโรงเรียนยังไม่ได้ดำเนินการ เนื่องจากเป็นกิจกรรมในภาคเรียนที่ 2 ค่ะ C ต่อมา Communications, Information and Media Literacy ทักษะด้านการสื่อสาร สารสนเทศ และรู้เท่าทันสื่อ รวมถึง Computing and ICT Literacy ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำหรับทั้งสองทักษะนี้ ทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาระบบสารสนเทศภายในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความพร้อมในด้านเทคโนโลยีสำหรับผู้เรียน และในส่วนของปีนี้นั้น ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน วิชาวิทยาการคำนวณ โดยมีเนื้อหาในเรื่องของการใช้สื่อสารสนเทศ และการรู้เท่าทันสื่อ ผ่านรูปแบบของ On Demand C ตัวต่อไป Career and Learning Skills ทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ โรงเรียนได้มีการฝึกทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพื่อฝึกให้นักเรียนได้เกิดทักษะการเรียนรู้ในการสร้างชิ้นงานต่างๆ และสามารถต่อยอดไปสู่อาชีพต่างๆได้ และสำหรับในปีนี้ ทางโรงเรียนได้เน้นในเรื่องของทักษะชีวิต โดยฝึกให้นักเรียนได้มีการช่วยเหลือครอบครัวในด้านต่างๆที่นักเรียนสามารถทำได้ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อครอบครัว และเติบโตเป็นคนดีของสังคมต่อไป C ตัวสุดท้าย Compassion ความมีเมตตากรุณา มีวินัย คุณธรรมและจริยธรรม ทางโรงเรียนได้มีการฝึกทักษะดังกล่าว ผ่านกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม และกิจกรรมวิถีพุทธ เพื่อสร้างจิตสำนึกให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสันติสุข และในส่วนของปีนี้นั้น ทางโรงเรียนได้สอดแทรกกิจกรรมดังกล่าว ผ่านวันสำคัญต่างๆ ในรูปแบบ New Normal เพื่อปลูกฝังคุณธรรมต่างๆ ให้กับผู้เรียนนั่นเอง และเมื่อสรุปผลการวัดและประเมินผลในปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าผลของทักษะการเรียนรู้ 3R 8C ที่นักเรียนได้รับการพัฒนามากที่สุด คือในด้านของ Compassion หรือความมีเมตตากรุณา มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรม ส่วนทักษะที่ได้รับการพัฒนาน้อยที่สุด คือ Cross Cultural Understanding ทักษะด้านความเข้าใจ ความต่างวัฒนธรรม ต่างกระบวนทัศน์นั่นเอง จากสรุปผลการวัดและประเมินผลดังกล่าว จึงนำมาสู่แนวทางในการพัฒนาทักษะที่ได้น้อยที่สุด โดยคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อม และวางแผนในการยกระดับทักษะดังกล่าวสำหรับปีต่อไป และสำหรับในปีการศึกษา 2564 แม้ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จนทำให้ไม่สามารถเปิดเรียนในรูปแบบปกติได้ ทางโรงเรียนก็ได้มีการปรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบของ On Demand และในส่วนของห้องเรียน MEP Mini English Program ก็ได้จัดการเรียนรู้ในรูปแบบของออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนยังคงได้รับการพัฒนาในด้านของทักษะ 3R 8C ต่อไป สำหรับการวัดและประเมินผลในปีการศึกษา 2564 นั้น จะมีการติดตามประเมินผลนักเรียน ด้วยการใช้แบบวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น การวัดและประเมินผลผ่านแอปพลิเคชันทางไลน์ หรือแบบทดสอบผ่าน Google Form ซึ่งเป็นการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ในการวัดและประเมินผลดังกล่าวเป็นอย่างดี และสุดท้ายนี้ ทางโรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช. ขอขอบพระคุณคณะศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ในการติดตามผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ